วิดีโอนี้จะเป็นการสร้างวงกลม 3 วงให้มีขนาดเท่ากันและปรับขนาดได้นะคะ โดยทั้ง 3 วงจะยังมีเส้นสัมผัสที่สัมผัสกันทั้ง 3 วงเสมอนะคะ เริ่มกันเลย วางจุด 2 จุดลงไปเลยนะคะ ประมาณนี้ ตั้งชื่อเป็นจุด A และจุด B แล้วเราจะสร้างวงกลมขึ้นมา 2 วงนะคะ โดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ A และ B นะคะ ในแต่ละวง ไปที่เมนูการสร้างนะคะ ไปที่เมนูการสร้าง ใช้เมนูการสร้างในการสร้างวงกลมนะคะ โดยในการสร้างนี้ วงแรกก่อนเลยคือให้ A เป็นจุดศูนย์กลางของวงแรก รัศมีให้จาก A ถึง B เลือกจุด A ก่อน แล้วค่อยเลือกจุด B ไปที่สร้าง แถบวงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลาง และจุดอื่นนะคะ นี่ได้จุด A นะคะ ได้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็รัศมียาวไปถึง B นะคะ ต่อไปเราจะให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่ B เราเลือก B ก่อน และ วงกลมต่อไปนี้ที่เรากำลังจะสร้างมีรัศมีจาก B ถึง A และตามด้วยเลือกจุด A นะคะ ไปที่สร้าง เหมือนเดิมค่ะ เมนูเดิม วงกลมที่สร้างจากจุดศูนย์กลางและวงอื่น ได้มาแล้วนะคะ 2 วง ต่อไปเราจะวางจุดตัดลงไป เครื่องมือจุด จุดตัดระหว่าง 2 วงนะคะ วางเป็นขึ้นสีแดงแล้วก็วางจุดตัดได้เลย จุดนี้ตั้งชื่อว่า จุด C นะคะ ต่อไปลากเชื่อมเลย ใช้ส่วนของเส้นตรงลากเชื่อม AB แล้วก็เชื่อมอีก เส้นที่ 2 BC และเส้นที่ 3 C มา A ตัวนี้ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแล้วเรียบร้อยนะคะ ในแต่ละเส้นเชื่อมนี้ 1 2 3 3 เส้นนี้ เลือก 3 เส้นแล้วไปสร้างจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลาง ตั้งชื่อจุดนะคะ ตั้งชื่อจุด เริ่มจากฝั่งนี้ชื่อจุด D มาฝั่งนี้จุด E และจุด F นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะซ่อนวงกลมลงไปนะคะ 2 วงนี้เลยนะคะ 2 วงเลือก 2 วง แล้วก็ ไปซ่อนวงกลมลงไปนะคะ เมนูแถบแสดงผลซ่อนวงกลม เหลือแค่รูปสามเหลี่ยมนะคะ ต่อไปเราจะสร้างวงกลม 3 วงแล้วนะคะ วงกลม 3 วงของเราจะใช้จุด A B C เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ อันนี้ขยับลงมาได้ วงแรกเลยนะคะ วงแรก เลือกจุดศูนย์กลางจุด A โดยวงกลมของเรามีรัศมีถึง AF นะคะ AF เลือก A และ F แล้วไปสร้างวงกลมนะคะ นี่ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ A รัศมีถึง F นะคะ วงที่ 2 ให้อยู่ที่จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด B และรัศมียาวถึง E นะคะ สร้างวงกลม วงที่ 3 จุดศูนย์กลางอยู่ที่ C รัศมีถึง D เลยนะคะ เลือกจุด D สร้างวงกลม ได้ 3 วงแล้วเรียบร้อยนะคะ เราจะซ่อนรูปสามเหลี่ยมลงไป และจุด DEF ก็ถูกซ่อนด้วยเลือก D E F ไปที่ซ่อน Object ลงไปนะคะ ซ่อนลงไป เหลือแค่นี้ เหลือ 3 วง และ 3 วงนี้มีขนาดเท่ากัน และมันปรับขนาดได้ และในการปรับขนาดของ 3 วงนี้ยังคงมีเส้นสัมผัสกันเสมอๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ